อ๋อวันไหนพรุ่งนี้อ่ะ
ให้อาจารย์ดูว่าปวดท้องมาตั้งปีกว่าแล้วไม่ยอมหาย
ปวดท้องมาปีกว่าไม่ยอมหาย
ใช่
บันไลแล้วกลายเป็นหมอปวดท้อง ฮะ
ผ่านิ้วมาด้วย
ผ่านิ้วมาด้วย
ตั้งแต่ผ่านิ้วตั้งแต่วันที่15 กุมภาพันธ์
หมอบอกเป็นนิ้วเลยปวดท้อง
ผ่านิ้วมาก็ปวดท้องมาตั้งแต่วันที่10 ตุลาตั้งปีกายนี้
อ๋อก็เลยสงสัยว่าไอ้เหี้ยกูโดนหรือเปล่าวะได้ดูให้
ให้อาจารย์ดูว่ามีอะไร
ได้นี่เล่มนี้ไปไต้หวันมาแล้วไปตีผีไต้หวันมาแล้วเนี่ย อีสัตว์แพ็กกูมาเพิ่งมาดูแม่งไอ้เหี้ยพักแพ็กดีมีดกูไม่หัก
ไปหาหมอมา
แพ็กอยู่อย่างงี้ อีสัตว์กูโอ้ยอย่ามีเล่มนี้
ไปหาหมอมาก็ฉีดยาอะไรก็ไม่หาย
เอามาเดี๋ยวดูให้นะถ้าโดนก็คือโดนนะให้หลับตาห้ามลืมนะห้ามลืมเด็ดขาดนะยายนะ เวสะภุสะเวสะภุสะอนิจจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปิติปิติเสเสอนายันโตอนายันโตกายสังติกายสังติอนิจจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปิติปิติเฮ้ยอนายันโตออกมาออกมาเฮ้ยมึงไปได้แล้วอีอ่ะมึง กูก็จะดังตอนนี้แหละไอสัตว์นิ้วรักษาไม่หายแต่กูรักษาหายได้เนี่ยเอ้าไป มึงมาอยู่กับเขาทำหาอะไรฮะอีหอกหักไปได้แล้วไอ้ผี ที่อื่นไม่รู้ที่นี่กูเฟี้ยวสุดไอ้สัตว์ มึงหัวเราะดีใจแล้วมึงเจ็บไหมไอ้สัตว์ไป มึงออกก็ออกไปซะอีหอกหักมึงจะมาอยู่กับท้องเขาทำไมมาแฝงแดกแฝงกินอีเวนออกไปซะอีฮา มึงจะร้องทำไมมึงมาจากไหนฮะ มึงจะไปไม่ไปฮะอีเวน ไม่ออกกูหวด1 2 3กูไม่อยากตีคนแก่เนี่ยอีเหี้ยอีเวนเฮ้ย จะออกไม่ออก
อยู่นี่
มึงจะอยู่นี่โอ้ยอีสัตว์ มึงต่อปากต่อคำนะอีเวนมึงสักเคาะทอวุฒทังไว้สุวรรณวุฒทังไว้สุวรรณวุฒทังไปสักเคาะทอวุฒทังจะออกไม่ออก ไปซะอีฮา ไอ้ผี ไอ้สักเคาะทอวุฒทังเดี๋ยวมึง เจอกันเกาไอ้เวนสักเคาะทอวุฒทังไป ไปไม่ไปเอาขายกขาขึ้นมา ลืมไปเหี้ยผ่ามาไปผี ออกไปเวสะผุสะเวสะผุสะ ทีนี้มึงจะไปไม่ไปอีกมึงจะอยู่เนี่ย มึงจะอยู่ไหมฮะ ไป ออกไปซะ อ่ะแล้วมึงจะไปไม่ไปอ่ะอีเวน ออก อยู่มาปีนึงเหรอวะเนี่ยอีฮะ ไปซะอีผีอีฮะ ออก มึงไม่ต้องมาโหยโหยโหยหรอกอยู่หัวอยู่เวนเลยมึง ออกไม่ออกไอ้ผี ยี่หอกหัก เฮ้ยมึงออกบอกกูด้วยไอ้สัตว์ รู้ไหมอีฮะมึงออกไม่บอกกูว่ากูจะรู้ได้ยังไง ไอ้สัตว์อีหอกหัก ข้างนี้ หาจุดอยู่ ข้างนี้ข้างนี้ เดี๋ยวก่อนมึง เดี๋ยวก่อน ไปละ ไป ต้องมาฮือฮือออกไปซะมึง ยี่หอกหัก หมอหาสาเหตุจับไปผ่านิ้วซะงั้นอย่างนี้โอ้ไม่ด่าเขาไม่ได้อีกไป เป็นกูกูไม่รู้ว่าจับผ่าไปเลยใช่ไหม นี่เอาข้างนี้ ไอ้เหี้ยไม่ใช่มาให้มันนอนหลับอีเวน
โอ้ยเจ็บ
ไปซะ เออ ออกไป ออกไปแล้ววะเฮ้ยเรียกขึ้นมาดิ เดี๋ยว ดูมันปล่อยเขาไป โอ้ยเหี้ยแม่งวิญญาณยังไม่ออกจากร่างเลยแม่งวิญญาณ อันนี้ใครผัวอยู่ไหน โอ้ผัวนอนกับผีบ้างนานไม่รู้เหรอ นะ
เข้ามานานแล้ว
กูจะไปรู้ได้ไงชิบหายกูไม่ใช่ผี กูก็เห็นพร้อมมึงนั่นแหละไอ้ชิบหาย แล้วมันก็ไม่ใช่เมียกูด้วยถ้าเมียกูจะรู้ไอ้เหี้ยเอ้ยเมียกูมึงถามว่าเข้ามานานยังกูถามว่ามึงนอนกับผีมานานยัง โอ้ยสุดที่เลิฟไอสัตว์ล่อผ่าตัดนิ้วเลยเหี้ย สุดที่เลิฟงงเลยถึงร้องเลยไม่ยอมไปไอ้นั่นลูกใช่ไหม ยังไงลูกสาวงงไอ้เหี้ย ตาเหลือกเลยไอสัตว์เดี๋ยวก่อนมึงใจเย็น เดี๋ยวมึงยังแสดงว่ายังเหลือกยังเหลือกอยู่ไอ้เหี้ยตายเหรอเนี่ย เฮ้ยไม่ถ้าตายกูไม่รับผิดชอบนะเว้ย โอ้ยเดี๋ยวก่อนไม่หายเริ่มหายเหลือกแล้ว เดี๋ยวก่อนใจเย็นอย่าเพิ่งให้เขาตั้งสติให้ดีก่อนนะรู้ไหมคือที่ผมไม่ทำอะไรรุนแรงเพราะผมไม่รู้ว่าผ่าตรงไหนมาลืมไปผ่านิ้ว
ท้อง
ผ่าที่ท้องผมเลยไม่กล้าตีถูกไหม เนี่ย
เมื่อวานก็ร้องตอนเช้าร้องแย่เหมือนกัน
ลองแย่ใช่ไหม
แย่ร้อง
อ๋อนี่แสดงไม่เคยมีอาการหาแบบนี้มาก่อนเลยสักพักมานี่เลยใช่ไหม
ครับมารอบตอนนั้นมาวันธรรมดาท่านไม่อยู่
ออกมาไม่อยู่ใช่ไหมอ๋อสงสัยเลยว่าไอ้เหี้ยแม่งเมียกูเป็นเหี้ยอะไรวะกูสงสัยผ่าก็ไม่หาย
ครับไม่หายปวดท้องเลยครับเป็นปีแล้ว
เป็นปีเลยใช่ไหม
เป็นปีเลยอ่ะ
นี่ยังไม่ออกเลยเนี่ยเอ้ยเดี๋ยวก่อนอีเวนกูแม่แขน อีห่า เฮ้ยตรงไหนพาไหนวะเนี่ยตรงนี้ป่ะ
ตรงท้องอ่ะ
ตรงนี้ไม่เกี่ยวใช่ไหม
แต่ก็ผ้าสั่น
โอ้โหไอ้เหี้ยพาไหนกูยังไม่รู้เลย อีเวนเลย นี่โดนไหมผ่า
ไม่ลง
ไม่โดนใช่ไหม
ท้อง
ไอ้ซะอีหอกหักมาแฝงแดกอยู่กับเขาเนี่ยดูสายตามึงนี่ทำหน้าว้าวอน ออกไหมอีเวน อายุเท่าไหร่แล้ว58โอเคยังไม่ถึง60ไอสัตว์ตีได้ กูไม่ได้ทรมานคนแก่ ไอ้
โอ้ยเจ็บ
ไปเอา
ไป
ไปนะไปแล้วนะอีห่า ตอนแรกบอกไม่ไปอีห่าดูทำหน้าตาเหมือนผีมึงดูเมียมึงนี่หน้าเหมือนกับผีเห็นไหมเนี่ย
เจ็บไปนะ
ไปเลย อีห่า กูหลุดไปนะรู้ป่ะมึงอย่าอยู่นะเข้าใจไหมมึงกลับตกนรกยังมีวันขึ้นรู้ไหมถ้าหนีไม่มีวันเลยเหมือนกับติดคุกยังมีวันออกรู้ป่ะ ไปซะเข้าใจไหม ออกไปซะนะหลุดไปซะนะ สักทีสักทีสักที <coughs> นิ้ว เรียบร้อยหมอตัดไปซะแล้ว เหมือนกูเนี่ยเฮียตัดข้อกระดูกไปนะมาหากูแม่งหาย ตั้งแต่อยู่ในห้องครัวมีอยู่คนหนึ่งหาไม่หาสาเหตุไม่เจอปวดอยู่อย่างนั้นแหละปวดอย่างนั้นตัดออกไปข้อหนึ่งกระดูกสันหลัง ก็บอกเสียดายจังเลย อีกแล้วหมอจะตัดอีกข้อหนึ่งมาหาผมก่อนโชคดีไปอย่างนั้นไม่ตัดเลย คือสไตล์ผมที่ว่าตำรวจแม่งคือหรือใครเขายุ่งไม่ได้เพราะเนี่ยมันเกิดจากพวกเราเนี่ยเป็นเองอ่ะผมไม่ได้ทำอะไรไม่ได้พูดชักจูงถูกป่ะเงินก็แล้วแต่พวกมึงศรัทธากัน ไม่มีใครทำอะไรผมได้ มึงไงมึงจะออกอีสัตว์มึงบอกมึงจะออกเนี่ย ทำปากสั่นเหมือนตัวโกงเลยไอ้เหี้ย ยังอีกไอสัตว์บอกมึงจะออกเนี่ย เอาจะออกมาแล้วอันนี้รู้แล้ว ผมยังเจ็บอยู่เฮ้ยประคองเมียแล้วเว้ย เริ่มเขาแล้ว ปากสั่นเลยแบบอ่านน้ำมนต์ต่ออีกนะ รู้ไหมไปโอ้ปากสั่น ไปสุดที่เลิฟ โอ้ยตายแล้วไอ้เหี้ยไอ้ผัวเหี้ยพากูมาโดนตี ใช่ไหมโอ้มันต้องสั่นนะค่อยๆนะไปอาบน้ำมนต์นะเดี๋ยวก็ค่อยไปยังไงมาดูอาการนะรู้ป่ะ <coughs> โอ้ยยังโอ้ยังบอกว่าจะไปมาเข้าไปคิดนึงอีกนิดนึง
แต่ว่า
มาอีกนิดนึงมาเร็วเร็ว
หาใจหน่อย
มาหน่อยเร็วมา มา ไปนะ รู้ไหมอย่าอยู่รู้เปล่าปากสั่น เข้าไปมึงไม่ต้องมาเสียดายร่างนี้หรอกไอสัตว์แก่ๆรู้ไหม เข้าใจไหมฮะ ถ้าจะมาแดกนี่มาแดกไวกูนี่หรือแดกกูได้ไหม เข้าใจป่ะ ยังไงหลุดออกไปเลยนะ รู้ไหมผี หลุดออกจากร่างนี้เลยมึงสั่นปากเปิดงึกงักงึกงักงึกงักเนี่ยไม่ได้นะเข้าใจไหมรู้ ไอ้ ยีฮอกฮักนะ ไปอารมณ์นะออกไปตามทวารต่างๆนะมึงไปเลย นะค่อยๆไป หลุดไป บางทีพวกนักเล่นไสยศาสตร์ต่างๆถ้าอยากจะมาทำแบบกูนะมึงก็ต้องแนะนำผีว่าออกยังไงออกตามทวารไปกับอะไรไปกับลมบอกเขา เขาจะได้ไปถูกนะ กูไม่ได้หวงหรอกมาดูกูไว้แล้วกันในอนาคตกูก็สิ้นชื่อเหมือนกันแหละตาย ไป น่าแม่อีมุกเลยเว้ยสัตว์มองเนี่ย เหมือนไหม ไอ้เหี้ยแม่งเหมือนเลยเว้ย ไอ้สัตว์กูนึกว่ายายแหม่ม ค่อยๆไปนะ ปากเบิกสัน ไปอาบน้ำมนต์นะไป เชิญ โอเค ยังงง ไปดูเขาก่อนก็ได้เดี๋ยวค่อยเข้ามา เขาไปอาบน้ำมนต์อันนี้ไปใส่นะกันผีรู้ป่ะ <coughs> แหมมองกูนึกว่ายายแหม่มเนี่ย ตอนมานี่พูดซะฉะฉานเลย ตอนกลับนี่หามกลับ